ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วไอ้มันโดนนะ <laughs> ช่วยผมด้วยทุกคน แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยขอโทษขอโทษ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเอง <laughs> ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragon Isle อะอะไรวะ Dragon Is อะอะ Dragon อะไรวะ Dragon Isle Survival นั่นเองนะเรามา part ที่สองกันดีกว่านะครับทุกคนครับผมใน part นี้เนี่ยฮะเราจะมาดำเนินการต่อในการสร้างบ้านปลูกป่าปลูกปะการังนะครับแล้วก็เราจะไปหาเนื้อนะฮะมา craft ของนะครับแล้วก็ออกผจญภัยนะครับในโลกกว้างอันกว้างใหญ่นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยใช่ครับทุกคนครับ <laughs> เต็มไปหมดเลยไม่มีของเลยดูมีของมากมายนะฮะที่เอาเข้ากระเป๋าแต่เอาเข้าไม่ได้ของเต็มทำไมพี่ไม่สร้างกล่องล่ะครับพี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับทุกคนครับไม่พอ หาไม้ไม่ได้แล้วประเด็นคือผมไม่สามารถเอาไม้เข้ากระเป๋าตัวเองได้ฮะมีและช่องหนึ่งป่ะ ออกไปหาไม้ดีกว่าครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะมาคราฟหมวกคราฟอะไรให้มันแบบมีของใส่อ่ะเข้าใจปะตอนนี้มันแบบมันล้นมากเลยเนี่ยอุปกรณ์แบบมันก็มีเปอร์เซ็นต์มีรองทงรองเท้านะฮะแต่ก็ยังหาใส่ไม่ได้โอเคออกเดินทางกันดีกว่านะครับด้านบนเหมือนเราจะไปกันบ่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นที่กันบ้างไหมเอ้าไปด้านซ้ายบ้างดีกว่าแม่เนี่ยมันอาจจะมีสิงสาราสัตว์ที่เราต้องการก็เป็นได้นะเพราะว่าหนังสัตว์เนี่ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะถึงรวมถึงไม้ด้วยเจอไม้แล้วทำไงครับขออนุญาตตัดไม้นะอาชึบตัด เอ้ยได้มาสิบห้า สิบห้าอันเข้ากระเป๋าไหม เข้ากระเป๋าแล้วตอนที่แล้วไปตัดแม่งไม่เข้ากระเป๋าครับทุกคนครับ เพราะอะไรกระเป๋ามันเต็ม <laughs> ไม่เจ้าใจเฮ้ย monster สวัสดีครับขอยัดตีหน้าวิ่งแล้วตีวิ่งแล้วตีหน่อยละกันเก็บไม้ อือหือไม่มีให้อะไรให้เลยเหรอ monster อืมโอเค ตอนนี้ขออนุญาตสับไม้ก่อนละกันมีสามสิบแล้ว ขาดอีกอันนึงนะฮะ แล้วผมขออนุญาตวิ่งกลับไปสร้างกล่องก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยโอ้โห monster เยอะมากเลยอะถ้าผมจะเก็บเนี่ยมันเก็บไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเนี่ย glass มันอยู่ไหน มันไม่เข้าเว้ยทุกคน ไม่มีเห็นไหม เก็บไปก็เปล่าประโยชน์ผมบอกเลยเพราะมันเต็มใช่ชิบหายแล้วผมต้อง <laughs> รีบหาสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไม้นั่นเองตอนนี้มีไม้ให้ผมบ้างไหม เฮ้ย monster อย่านะอย่าอย่า กูกลับแล้วไปโอ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ยโดนแล้วโอ้ยชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วไอ้มันโดนนะ ช่วยผมด้วยทุกคน แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยขอโทษขอโทษ กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วอ้าว แม่งไล่จนสุดซอยเลยไอ้บ้าเอ้ยเจอกู เจอกันแน่ผมบอกเลยว่าแกไม่รอดแน่ <laughs> ผมขอไม้แค่ต้นเดียวจริงๆต้นไม้ขอบคุณมาก ขอบคุณสวรรค์นะครับได้มามาแล้วหนึ่งต้นนั่นเองนะจ๊ะตอนนี้เลือดผมลดมากเลยอ่ะโอ้โหนี่น่าจะเพิ่มได้ดีนะครับการหิวผมมีแปดสิบกับเก้าสิบหรอเออกินนี้ก่อนแล้วกันนะครับยูทก่อนกินแล้วลูก อืมเลือดเต็มร้อยโอเคมีสองช่องเออมาฉันกลับมาแล้วบอกเลยขออนุญาต มีใบมุงใบไม้อะไรผมไหมผมอยากได้ใบไม้มากเลย นะ ผลไม้ไม่อยากได้ เอออยากได้อันเนี้ย <laughs> มีมีอีกไหมอะว่าไงหมาป่ามาเลยอืมตีโอ้โหมันตีไกลไม่เป็นไรต้องสู้ต้องสู้ต่อหน้านะครับเก็บมาเก็บมาเก็บมาเฮ้ยลูกลูกอือตีเอาดิเอาดิ แก แกทำอะไรฉันไว้นะแกจำได้หรือเปล่าอืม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 โอเคเต็มปะเนี่ย เต็มนะฮะ <laughs> กินเลยกินเลย โอ้โห จะได้มีช่องเพิ่ม อ่าอิ่มแป้อิ่มแป้ นี่คืออะไรเก็บมามีดอ่าได้ละบอกเลยว่าเราได้เนื้อเนื้อก็ได้ก็ดีนะเอามาทำชุดได้เออ ต้องเก็บตอนเนี้ยเพราะว่าผมจะไปคราฟรองเท้าไงเนี่ยเออชุบเก็บหืมตีตีตี ตีก็ถือว่าตีแรงไม่ได้แค่มีดอะแต่เราเต็มไงเราอยากได้หนังไงเออกินให้หมดเลยไอ้พวกเนี่ย <laughs> บรูเบอรี่นะกินเลยจ้ะเออโหเยอะเยอะมากอยากได้หนังไงตอนเนี้ยมีให้หนังให้ผมเก็บอะเอ้ยนี่ไงทูสกินสวยครับนี่ผลไม้แน่ๆ อือหือมีเต็ม เต็มอีก <laughs> แล้วแก๊สผมอยู่ไหนเอาแก๊สอยู่นี่โอเคตามหาแก๊สต่อไปนะครับ ในพื้นที่โอ้โหใหญ่มากบอกเลยว่าโคตรใหญ่รอบที่แล้วหนีพวกแก รอบนี้ฉันไม่หนีแล้วเว้ยเออเอา skin มาให้ฉันเต็มโอเคขอบคุณมาก ขอบคุณที่หลังไม่ต้องเอา skin มา โอ้โห เสียดายเนื้อนะประเด็นอาวุธใกล้พังแล้วด้วยฮะทุกคน เฮ้ยทำไมเลเวลผมลดเดี๋ยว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 ตีไอชิบหายแล้วไอ้ เดี๋ยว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 โอ้ยชิบหายแล้วโอ้โอ้มันวิ่งเร็วจังวะอย่าอย่า ไม่ไอ้ ไอ้ชิบหายแล้วโอ้โอ้เกือบไอ้กินให้ด่วนเลยกินเลยกินเลยลูก กินเลยโอ้โหเพิ่มทีนิด ขอบคุณมาก รัวๆจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยไปป่าธรรมดาก่อนก็ได้คืออาวุธมันจะพังไงเมื่อกี้ผมก็จะซ่อมอาวุธเนี่ยเดี๋ยวดูนะผมจะมาตีมันนะ อายุอาวุธใกล้พังละเรียบร้อยชิบหายแล้วอาวุธพังแล้ว ต่อยมือเปล่า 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 <laughs> แป๊บนึงนะกินก่อนลูกขออนุญาตโซยอาหารสักครู่นึงนะครับ อนาถจังวะใส่ก่อนเออ โอ้ย มีเก็บไหม มีอยู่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  อยากได้ใบ ใบนั่นน่ะใบไฟเบอร์อ่ะเออนี่ไงเจอละเพื่อที่จะสร้างกล่องแล้ว monster เยอะนะเว้ยไม่ใช่น้อยๆนะ เอามีอีกได้ไหมอ่ะอยากได้อ่ะแค่นี้หมดแล้วเลย monster เยอะมากขอให้ฉันสร้างกล่องก่อนนะแล้วฉันจะมาจัดการพวกแกอย่างแน่นอนตอนนี้คือของมันเต็มไงตีไปมันก็ไม่คุ้มอ่ะคือตีไปมันก็ของมันไม่เข้าตัวไงอือฮึ อ่ะเก็บเลย น่าจะพอเพียงในการสร้างแล้วผมว่า เก็บออกมาเป็นไรวะ เต็มเอ้ยหนานะเต็มมันเก็บไม่ได้โอเคไปสร้างกล่องกันดีกว่าฮะมาสร้างกล่องกันดีกว่าครับทุกคน ต้องสร้างได้แล้วจริงๆอยากได้กล่องเออได้แล้วในที่สุดนะจ๊ะ วางตรงไหนได้วางตรงนี้ได้ไหม วางที่เดิมไม่ได้อ่ะถือเอ้ยอ่ะไม่เป็นไรวางนี้ก็ได้ได้มาสองกล่องครับสวยโอ้โห มีพื้นที่แล้วรู้สึกสบายใจจังเลยอ่ะใส่ให้หมดเลยนี่ เซฟไปนะ ใส่เข้าไปสี่ไอเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่าแต่อันเนี้ยมันเสียแล้วอะ เสียแล้วทิ้งเลยได้ปะหรือยังไงหรือมันซ่อมได้หรือเปล่าอ่ะผมเก็บไว้ก่อน เผื่อมันซ่อมได้ถ้ามันซ่อมได้ก็ดีนะ ถ้าซ่อมไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันจุดไฟก่อนนะครับจุดไฟ ย่างผลไม้เขาเรียกว่าไม่ได้ผลไม้สิเอ่อเนื้อย่างเงี้ยจะได้มีกินมีใช้นะครับเปิดมาดูได้อะไรฮะ ชึบ โอ้ได้ของมาเปิดอีกเปิดอีกหมดยัง หมดยังโอ้โห กูได้ไม้มาร้อยอันแม่เจ้าครับของได้กระจุยกระจายจริงๆนะผมเปิดกล่องอันนี้มาครับทุกคนครับโอ้โห แต่ก็นะมันก็ใช้ทีละสี่สิบอะมันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเออจริงๆก็มีหลายอย่างที่ผมอยากจะสร้างนะครับเนี่ยจะเป็นพวกโต๊ะทำงานต่างๆนะครับ crafting table เนี่ยเออ ขาดหินอีกแค่เอ้ยขาดอีกแค่สิบก้อนเองเหรอเอาปะล่ะ เออมาดูกันนะว่า crafting table เนี่ยมันจะสามารถ craft อะไรได้บ้างเผื่ออาจจะแบบเจอในสิ่งที่มันดีๆไง จริงไหม ขาดอีกสิบอันเองอ่ะตีเก็บไป สวยอันนี้เก็บเพิ่มเก็บเพิ่ม ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วฮะตีตีไปอือสิบห้าอันไฟเบอร์แน่นอนใช้อยู่แล้วไหนโต๊ะไหนที่ฉันอยากจะได้นี่ไงไหนเอ่ย อันนี้ผมสร้างไปแล้วทำยาซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็สร้างไปแล้ว เนี่ยมันน่าสนใจมากอันนี้ครับเครื่องหนังนะครับนี่คืออะไรอ่ะโอ้ แต่จริงมันก็โหแทบจะ craft ได้เลยนะแต่ว่าผมเอานี่ก่อนดีกว่า Crafting Table มันน่าจะแบบ Workbench นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นะมาดูดีกว่า ของมันจะดีอย่างเขาล่ำลือหรือเปล่า ไหนดูซิสุดห้องเลยครับพี่วางเลย ไหนขออนุญาตไปดูนะครับ ไหนพี่ครับอะไรให้ผมได้บ้างครับผม เฮ้ยชึบโอ้ ครับอันนี้ได้แล้วเหรอ เจ๋งเลย มันน่าจะเป็นวัตถุดิบในการเอาไปสร้างนะครับ ก็ก็ดีก็ดี <laughs> ก็ดีแหละเออก็ดีก็ดี อันนี้อยากลองเปิดดูจะได้อะไร เปิดดูครับ โอ้โห เยอะไปบ้าพี่ โอ้โห เพิ่มสามสิบ เพิ่มอะไร recovery สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหร้อยแปดสิบ <laughs> กลัวว่าผมตุยกันเหรอ โอเคไม่เป็นไรครับ ผมจะเก็บความปรารถนาดีของพี่ๆไว้นะครับ ในการแจกของครั้งนี้ โอ้โหเยอะมากนะ จริงๆ เยอะมากๆ เริ่มจะชิบหายอย่างหนึ่งก็คือ กล่องไม่พอฮะ <laughs> กล่องไม่พออีกแล้วโห มาผมว่าผมมาคราฟรองเท้าดีกว่าครับทุกคนครับ จะได้มีรองเท้าใส่กันนะครับ <laughs> คือถ้าไม่มีรองเท้าใส่นี้แบบอู้สีม่วงด้วยเหรอ ว้าว move speed บวกสิบนะครับ แล้วก็ ป้องกัน power นะครับบวกเก้าอู้ใส่เลยอู้นี่อะไรฮะ มีกล่องเปิดเลย ได้โกมา โอเคอุ้ยผมมีโกตั้งพันแปดร้อยเลยเหรอ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ลุยดีกว่าทุกคน let's go มาตามหาล่าหาหนังหาเนื้อ อือหือ อือหือตีตีเก็บครับผมมีดนะครับ มีเนื้อให้กินแน่นอน นี่เบอร์รี่นะ เอาจริงไม่อยากตัดอะไม่ค่อยได้ใช้ สิ่งที่เราอยากได้เลยก็คือพวก grass นะครับ พวกเอ่อไฟเบอร์นะฮะ แล้วก็หนังอะไรอย่างงี้ เนื้ออย่างเงี้ย อ่า เก็บมา อันนี้ใช้แน่นอน ตีเลยตัวแสบ ไอ้พวกนี้มันตัว ตี เออ อือหือ อือหือ สวย จริงๆก็อันตรายเหมือนกันนะ ตอนนี้เลือดผมลดเหลือน้อยละ ก็ญาติกินนะครับ เพื่อเพิ่ม อ่า เพิ่มพลังชีวิตนิดนึงนะครับ ผมกินด้วยสอง กินไปสองตีไปอีกตีไปอีกตีไปอีก สวย มีของกินแล้วครับทุกคน มีติดกระเป๋าเลยเลย ผมบอกเลย นั่นเก็บเบอร์รี่ได้เลยครับ ผมบอกเลยว่า อืม สบายครับ อยู่กินมีกินมีใช้นะฮะ ตี อืมตี ตี ตี สวย เอามา เอามา กินเลย กินเลย กินเลยครับ กินเลยครับ มา <laughs> เพิ่มเลือดได้สบายขึ้นเยอะเลยอ่ะตอนนี้ตี ตี ตี กินด้วยตีด้วย กินด้วยหิวไปด้วยตีด้วย <laughs> สบาย บอกเลย ตัดไม้ก่อน ไม้ก็ต้องใช้ครับ ชีวิตนี้ ไม่ คือมันต้องตัดจริงๆนะทุกคน ถ้าไม่ตัดนี่ไม้แบบว่า หายนะครับ อู้ มีรองเท้านะครับ กินเบอร์รี่ กินเบอร์รี่นะ นี่อะไรอ่ะ เก็บดิ เฮ้ย มีอะไรออกมาด้วยอ่ะ อู้ ดาบ ดาบใหม่เหรอ จริงดิ อู้ เอ้ย attack power สิบสองนะนี่เก้าเองลองใส่ปะล่ะทุกคน <laughs> ใส่แล้วครับมา ลองดูกันหน่อยครับทุกคน ว่าจะเป็นจ้างได แรงขึ้นไหมมันก็ก็ไม่เท่าไหร่ดีวะเฮ้ยแต่เร็วขึ้นนะ เออแต่เร็วขึ้นเร็วขึ้นตีเร็วขึ้น หรือเปล่าวะผมผมคิดเองวะ <laughs> ว่าจะคิดไปเองก็ได้นะ โอ้โหนี่หลายตัว หลายตัวตีก่อนเลยมาดี เก็บก่อนเลยครับทุกคนครับอืมตีอ่า ช่วงฟาร์มช่วงฟาร์มนะครับช่วงนี้ฟาร์มหาของกันหน่อยดีกว่าครับอืมมาเอาหนังมา ผมไม่มีหนังให้ผมเลยเหรอ ทำไมพี่ใจร้ายกับผมมันจังเลยอ่ะเอ้ยตรงนี้มันสุดทางหรือยังโอ้ยวิ่งมาสุดเกือบหมดแบบแล้วนี่หว่า ป่าตอนนี้เราล่องกลับแล้วครับทุกคนครับ ล่องกลับไปทางซ้ายมือนะครับมาดูว่ามีอะไรลงเหลือหรือเปล่า มีหมูป่าก็ต้องตีหมูป่าก่อนละกันเอามา เฮ้ย ได้ skin สวยครับแวะตีไม้หน่อยละกันนะครับตรงนี้ ปาบปาบปาบอือหือได้มาสิบห้าเบอร์รี่หมดแล้วครับทุกคน <laughs> เย้ยโอ้โหมอนเยอะมอนเยอะมอนเยอะก็บ่อยันบอเยอะอือหืออือหือ เก็บหมดตี้ไม่มีของอะไรผมเลยอ่ะเอาจริงดิ <laughs> เอาจริงเลือดผมก็จะหมดแล้วนะเออไม่มีอะไรฮิวละ เอาจริงมันก็มีพยาบาลแหละแต่ก็ไม่อยากจะใช้เท่าไหร่อ่ะไม่มีอะไรแถมเลยโยใจร้ายจังเลยพี่โอ้โห เฮ้ยมีของมีของอืมเก็บเบอร์รี่มาเบอร์รี่จะบรรทังทุกอย่างให้คุณได้ครับทุกคนครับเออ ชีวิตจะดีขึ้นนะครับถ้ามีเบอร์รี่ <laughs> จะหมดแล้ว โอเค ตัดไม้ก่อน ไม้สำคัญนะครับอือฮึ จริงๆนะฉันกลับมาแล้วไปเรากลับบ้านดีกว่าครับมาดูว่าเราสามารถทำอะไรในบ้านเราได้เพิ่มบ้างนะฮะมาถึงบ้านแล้วไหนดูดิมี quest อะไรปะ โอ้โห quest ผ่านนะครับอืมเบอร์รี่สิบอัน เต็มไหมเต็มโอเค เมื่อกี้ได้ของมาของไม่เข้ากระเป๋านะฮะขอบคุณมาก <laughs> แม่งเอ้ยใส่กล่องเลยใส่กล่องเลยเออยัดเข้าไปไม้สองร้อยหกสิบนะครับมีหนังห้าอ่าแล้วก็นี่ฮะผมทำไว้เนื้อห้าชิ้นนะครับ แล้วก็ทำเพิ่มเลยอ่าย่างเพิ่มเลย ชีวิตต้องเดินหน้าด้วยอาหารนะครับไม่มีอาหารเราอยู่ไม่ได้จริงๆมาเอามากินหน่อยสิชีวิตเราจะได้อิ่มแป้แต่เรากันกินเข้าไป อือหือยัดเข้าไปให้อิ่มท้อง ขอบคุณมากกินอีกกินอีกกินอีก เอาให้หมด เคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์คลังนะ ไหนผมสามารถ craft หมวกได้หรือยัง อ้าว craft หมวกได้โอ้ผมสามารถ craft ได้ อุ้ยมีโอ้เดี๋ยว มีปืนด้วยเหรอ ว้าวแต่เลเวลต้องสูง มีธนูด้วยฮะ มีค้อนเหรอ อุ้ย damage สิบแปดถึงสี่ห้าเลยนะ ที่ผม craft อยู่ตอนนี้ก็คือพวกเนี่ยเจ็ดยี่สิบเจ็ดนะครับ ถามว่าหอกมันเร็วมันแรงใช่ แต่มันสตาร์ทที่เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดไง นี่สตาร์ทที่สิบแปดเลยถึงสี่ห้าโอ้โหแต่น่าจะช้าอยู่ ยิงไกลอ่ะสิบสามสองน่าสนใจนะ หรือจะเล่นธนูดีครับทุกคน เออ เรามาสร้างหมวกใส่ดีกว่าครับทุกคนครับ อ่า ไป ต้อง craft แล้วล่ะ จะได้ครบเซตนะฮะ โอ้โหได้สีเขียว โคตรเน่าเลย แล้วสามารถซ่อมชุดได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้ย เหลือแค่กระเป๋าย่ามนะครับ กระเป๋าย่ามเหรอ ใช้อะไรอ่ะ โอ้โหใช้หนังนะ กับ กับเชือกหรือเปล่า ใช้หนังอีกแล้ว นี่อันนี้สร้างได้ โอ้โห ได้เลย ใช้ใช้เท่าไหร่ครับ ขอดูอีกที ใช้หนึ่งนะ แล้วก็หนัง ขาดสาม หนังขาดสามนะฮะ อันนี้ใช้หนึ่งอัน โอเคครับมาโอ้โหสามสิบวิ อุ้ยเครื่องนี้เหมือนจะเป็นที่ทำหนังหรือเปล่า ซ่อมพวกชุดแน่ๆเลย โอ้โหเมื่อกี้น่าจะสร้างกล่องอีกกล่องหนึ่งว่ะ ไม่น่าไป ไม่น่าไปคราฟก่อนเลยนะ แต่ไม่เป็นไร โอเคฮะทุกคนครับ part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราเริ่มเริ่มอยู่ตัวได้แล้วนะฮะ เราเริ่มมีอาหารจะกินนะครับ มีแบบอุปกรณ์มากขึ้นนะครับ เรามาต่อกัน part หน้าดีกว่านะครับทุกคนครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอกำลังใจนะครับ สัก สิบถึงยี่สิบไลค์แล้วกันนะครับทุกคนนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ เราก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม ขอบคุณมาก แล้ววันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนครับ บ๊ายบายจ้า <laughs> เอามารอบหน้ามันแน่ฮะ